เอาล่ะครับ เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า นี่อาจจะเป็นหนึ่งในคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลึกซึ้งที่สุดที่มนุษย์เราเคยถามกันมาเลยก็ได้นะครับ ว่าในจักรวาลที่มันกว้างใหญ่สักขนาดนี้ เราอยู่กันตามลำพังจริง ๆ เหรอ การเดินทางเพื่อหาคำตอบนี้เนี่ย มันไม่ได้พาเราออกไปแค่ในอวกาศนะ แต่มันยังพาเราย้อนกลับมาสำรวจตัวตน และความหมายของการมีอยู่ของเราเองด้วย มันก็แค่การกระทำง่ายๆนะครับ แค่การมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่มันคือสิ่งที่เชื่อมเราทุกคนเข้ากับคำถามที่สำคัญที่สุด ทั้งในทางวิทยาศาสตร์และปรัชญาเลย แสงดาวแต่ละจุดที่ส่องมาถึงตาเราเนี่ย มันคืออดีตที่เดินทางข้ามเวลามาเป็นพันๆล้านปี แล้วมันก็อดทำให้เราสงสัยไม่ได้เลยว่า ในบรรดาแสงดาวพวกนั้น จะมีใครที่ไหนไหมนะ ที่กำลังมองกลับมาที่เราอยู่ คำถามนี้มันอยู่ในใจของมนุษย์เรามาตลอดเลยครับ ตั้งแต่สมัยนักปรัชญากรีกโบราณที่เถียงกันเรื่องโลกอื่น ไปจนถึงนักดาราศาสตร์ยุคใหม่ที่ใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนสุดๆ ส่องลึกเข้าไปในอวกาศ เหมือนกับว่าความสงสัยใคร่รู้เนี่ย มันอยู่ใน DNA ของเราเลย แล้วประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ทุกครั้งที่เราพยายามมองออกไปนอกโลกเพื่อหาชีวิตอื่น จริง ๆ แล้วเราก็กำลังมองหาตัวเองไปพร้อม ๆ กัน เรากำลังตั้งคำถามว่าตกลงแล้วเราเป็นใคร จุดที่เรายืนอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้มันคืออะไรกันแน่ กลายเป็นว่ายิ่งเรามองหาคนอื่นไกลออกไปเท่าไหร่ เรากลับยิ่งเข้าใจตัวเองมากขึ้นเท่านั้น เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าทำไมคำถามนี้มันถึงได้สำคัญขนาดนี้ เราต้องมาทำความเข้าใจสเกลของมันกันก่อน สเกลของจักรวาลนี่แหละครับ ซึ่งเป็นเหตุผลทางสถิติที่บอกกับเราตรงๆเลยว่า เราไม่น่าจะอยู่คนเดียวนะ คือดูตัวเลขนี่สิครับ มันเยอะจนไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย นักดาราศาสตร์เขาประเมินกันว่าจำนวนดาวฤกษ์ในจักรวาลที่เราพอจะมองเห็นได้เนี่ย มันเยอะกว่าจำนวนเม็ดทรายบนชายหาดทุกแห่งในโลกรวมกันซะอีก ลองนึกภาพตามสิครับ นั่นแปลว่าจำนวนดวงอาทิตย์ที่อาจจะมีดาวเคราะห์โคจรอยู่มันก็ต้องเยอะมหาศาลตามไปด้วย แล้วไอ้ที่ว่าจักรวาลที่สังเกตได้เนี่ย มันใหญ่แค่ไหนกัน ก็ประมาณ 93,000 ล้านปีแสงครับ หมายความว่าแสงที่ว่าเร็วที่สุดในจักรวาลแล้วนะ ยังต้องใช้เวลาเดินทางขนาดนั้นเลย แค่จากขอบหนึ่งไปอีกขอบหนึ่ง แล้วโลกของเราล่ะ โอ้โห เป็นแค่ฝุ่นผงที่มองไม่เห็นไปเลยครับในความเวิ้งว้างนี้ พอเห็นตัวเลขเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับ ตามเหตุผลแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีสิ มันควรจะมีสิ่งมีชีวิตที่อื่นอีกเยอะแยะเต็มไปหมด โอกาสที่เราจะอยู่คนเดียวเนี่ย มันควรจะเข้าใกล้ศูนย์เลยด้วยซ้ำ แต่ก็นั่นแหละครับ ตรงนี้แหละคือจุดที่ปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันเริ่มต้นขึ้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมในเมื่อทุกอย่างมันชี้ไปว่าน่าจะมีเพื่อนเต็มไปหมด แต่ความจริงที่เราเจอกลับเป็น ความเงียบ จักรวาลมันเงียบ เงียบสนิทเลยครับ เหมือนกับว่าเราเป็นคนเดียวที่ส่งเสียงอยู่ในห้องโถงที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่จะจินตนาการได้ มันเป็นคำถามง่าย ๆ เลยนะ ที่นักฟิสิกส์คนหนึ่งชื่อเอนริโก แฟร์มีถามขึ้นมาแบบสบายๆ ตอนกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนๆ เมื่อปี 1950 เนี่ยเขาก็แค่ถามว่า แล้วทุกคนหายไปไหนหมดล่ะ แค่ประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวนะ สรุปความขัดแย้งทุกอย่างได้หมดเลย และนี่แหละครับ คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่าปฏิทรสารของแฟร์มีมันคือความขัดแย้งกันอย่างจัง ระหว่างตัวเลขที่ตะโกนบอกเราว่า ต้องมีสิ กับความเป็นจริงที่เราเจอคือ แต่เราไม่เจออะไรเลยนะ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีสัญญาณ ไม่มีอะไรเลย และนี่คือหัวใจของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์ทำยังไงกับปริศนานี้ล่ะครับ เราไม่ได้แค่นั่งเดาสุ่มๆ ไปเรื่อยๆ นะ เรามีวิธีที่เป็นระบบในการพยายามหาคำตอบให้กับความเงียบที่น่าอึดอัดนี้ หนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญมากก็คือสมการของเดรกครับ ต้องบอกก่อนว่าสมการนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อหาคำตอบเป๊ะๆออกมาเป็นตัวเลขนะ แต่มันเหมือนเป็น checklist มากกว่า มันช่วยให้เราแบ่งคำถามใหญ่ๆ ที่ว่ามีมนุษย์ต่างดาวไหม ออกมาเป็นคำถามย่อยๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้นครับ เช่น อัตราการเกิดดาวใหม่เป็นยังไง และดาวพวกนั้นมีดาวเคราะห์ไหม และดาวเคราะห์พวกนั้นอยู่ในโซนที่พอดีหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับ แล้วเส้นทางการค้นหาของเราเนี่ยมันก็พัฒนามาไกลมากๆเลยนะครับ จากแค่กล้องส่องทางไกลตัวแรกของกาลิเลโอ ที่เปลี่ยนความคิดเราไปเลยว่าโลกไม่ได้เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งอย่าง จนมาถึงยุคนี้ที่เรามีสุดยอดกล้องโทรทรรศน์อวกาศอย่างฮับเบิลและล่าสุดก็เจมส์เว็บที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนดวงตาคู่ใหม่ของเราในอวกาศเลยทีเดียว วิธีการหาของเราเนี่ยมันก็มีหลักๆอยู่ 2 สายครับ สายแรกคือเซติหรือพูดง่ายๆก็คือตั้งใจฟัง เราใช้จานรับสัญญาณวิทยุขนาดยักษ์ คอยเงี่ยหูฟังว่าจะมีใครส่งเสียงอะไรมาหาเราไหม ส่วนอีกสายคือเมติ อันนี้ตรงข้ามเลย คือตะโกนออกไป เราเป็นฝ่ายส่งข้อความออกไปเองเลย อย่างเช่นแผ่นเสียงทองคำที่ไปกับยาน Voyager ซึ่งอันหลังนี้ก็มีคนถกเถียงกันเยอะนะว่า เอ๊ะ เราควรจะป่าวประกาศบอกตำแหน่งบ้านตัวเองให้ใครก็ไม่รู้ในจักรวาลรู้หรือเปล่า แล้วตกลงทำไมมันถึงเงียบขนาดนี้ล่ะ ก็มีหลายทฤษฎีเลยครับที่พยายามจะอธิบาย อาจจะเป็นไปได้ว่าการเกิดสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนแบบเราเนี่ยมันยากมากๆมากๆมากๆแบบว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หรือที่น่ากลัวหน่อยก็คืออารยธรรมที่ฉลาดมากๆ อาจจะทำลายตัวเองไปก่อนเสมอ ก่อนที่จะมีเทคโนโลยีไปไกลถึงขั้นเดินทางข้ามดวงดาวได้ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเขามีอยู่จริงนะ แต่แค่ไม่อยากยุ่งกับเรา แอบดูเราอยู่ห่างเหมือนเราไปดูสัตว์ในสวนสัตว์ อันนี้ก็น่าคิด หรือบางทีเราอาจจะแค่ฟังผิดคลื่น หรือสุดท้ายก็อาจจะง่ายๆ แค่ว่าจักรวาลมันใหญ่เกินไปจริงๆครับ แต่ไม่ว่าคำตอบที่แท้จริงมันจะเป็นอะไรนะครับ การเดินทางตามหาคำตอบของปฏิทรัสแฟมี่เนี่ย มันให้บทเรียนที่สำคัญมากๆกับเราบทเรียนหนึ่ง นั่นคือ มันบังคับให้เราต้องหันกลับมามองบ้านของเราเอง มองโลกใบนี้โอเอซิสสีน้ำเงินที่ทั้งสวยงามและเปราะบางเหลือเกิน สิ่งที่ทำให้โลกของเราเป็นโลกอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ย มันคือความพอดีที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ คือเราไม่ได้อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์จนร้อนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ไกลจนหนาวเกินไป เรามีชั้นบรรยากาศที่เหมือนเป็นผ้าห่มคอยปกป้องเรา แล้วก็มีสนามแม่เหล็กโลกที่คอยเป็นเกราะป้องกัน ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปแค่นิดเดียวนะครับ ชีวิตบนโลกแบบที่เรารู้จักก็อาจจะไม่มีอยู่เลย มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับจากนักบินอวกาศหลาย ๆ คน พวกเขาเล่าถึงความรู้สึกตอนที่ได้มองกลับมายังโลกจากอวกาศ พอได้เห็นโลกเป็นเหมือนลูกแก้วสีน้ำเงินสวย ๆ ที่ลอยอยู่ในความมืดอันกว้างใหญ่นะครับ มันทำให้เห็นเลยว่าเส้นแบ่งประเทศที่เราขีดกันขึ้นมาเองเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงเลย เราทุกคนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงเดียวกัน บ้านหลังเดียวกันที่เปราะบางมาก ๆ ดังนั้นบางทีความเงียบของจักรวาลอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าเศร้าหรือน่าเหงาก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะเป็นเสียงกระซิบที่คอยเตือนใจเราอยู่ตลอดเวลาก็ได้ ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตรงนี้ โลกใบนี้ มันพิเศษและหายากขนาดไหน เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เราหันกลับมาดูแลบ้านหลังนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ สุดท้ายแล้วมันก็เลยเกิดเป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ในการเดินทางออกไปค้นหาเพื่อนบ้านในจักรวาลอันไกลโพ้น หรือว่าจริง ๆ แล้ว สิ่งที่เรากำลังค้นพบกลับเป็นตัวเราเองกันแน่ บางทีการมองออกไปให้ไกลที่สุดนะ อาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรามองเห็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดได้ชัดเจนขึ้น ก็เป็นได้ครับ